จ้าของหน้าเขามาแล้วเขาบอกว่าให้ลงหน้าผุนเห็นมา
ยังไปลงหน้าบ่
ว้าเจ้าของหน้าเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาให้ลงหน้าผุนแม่
โอ้ยหลายคน
แล่นทุกคนแล้วแล่น แล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่งกันแล้วเอ้ยเอ้ยดาวดาว โอ้ โอ้ย โอ้มีความสุขมากค่ะเด็กๆวันนี้ ต่อฟ้าสวยมากมีลูกเขาพร้อมโอ้เขาท่าเขาท่าพี่บัวแล่นเลยพี่บัว พี่บัวแล่นเลยโอ้ยน้องดาวตกกันแท่หน้าสองเทียนเหรอ โอ้ยน้องดาวอยากไปกับพี่บัวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อไปเอารถก่อนครับ โอ้มีเสียงมีเสียงเลยกลัวหรือเปล่า นั่นต้นไม้น้อยนั่นเออเออเออน่ะเอาตรงนั้นพี่พี่บัวไปผูกตรงนั้น โอ้โหพี่บัวจะเล่นขี้ตมแล้วครับตอนนี้
น้ำท่วมนะครับน้ำดันขึ้นมา แต่ว่าน้ำ น้ำผมเนี่ยปลอดจากสารเคมีนะครับ แต่ว่าหวานแค่ฝุ่นเฉยๆ นอกนั้นไม่ได้ใช้ยา
โอ้กินตอเฟี้ยงบกยางดีเลยหรือไส้ข่อยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อืม
อ้วน อ้วนกินเฟียง
กินอย่างดีเลย
เอ้ยเจ้าของรถมาหอยจะพ่นไปหรอ
บ่ส้นดอก
ออกมาข้างนอกเนี่ยขยะนะ
ดูค่ะโอ้โหเฝ้าของใครของมันนะคะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสักครู่นะคะเราก็จะได้ทำการปล่อยให้เขาอยู่นิ่งสักพักนึงชินกับพื้นที่ก่อนนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าลูกชายของ เอฟ ซี จะหูพึ่งเลยค่ะตอนนี้ เอาใส่ว่าสิพากันไปเอารถ เนี่ย นี่เอาไว้นี่ก็ได้ลาโซโบบานย่าแล้ววะนี่ ก็ต้องได้หิว ตอนนี้คุณพ่อไปขยับรถมาใกล้ๆเพื่อให้รถได้มาอยู่ใกล้ๆนะคะตอนนี้ ดูน้องดาว กินอย่างเดียวพี่ปีใหม่ก็กินอย่างเดียวเลยสาขากินสอง
มีหนูอยู่ติ
โหดูค่ะ ชิวๆมากอ้วนเรากลับไปนี่คงนอนเลยค่ะไม่ต้องกินแล้ว นอนอย่างเดียวเลย ถ้าอีลาฮ้อนพี่ปีฮ้อนพี่ปีเล่นขี้ตมฟังนั่นเลยเด้อลูก น้องดาวไม่เล่นละลูกน้องดาวไม่ไปฝั่งนั้นน้องดาวกินก่อน เอาเตรียมตัววิ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไม่ใช่ว่าให้พี่บัววิ่งนะคะให้ให้ควานวิ่งหนีบัวบาน หนึ่งสองสามเล่นหนีเล่นเล่นเล่นทุกคนเร็วเล่น เล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำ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 ก้นควานบ่ทันค่ะลมเลย น้ำกินเฮ้าน้ำกินเฮ้า
เล่นโซ่
ว่าเปิดมีเสียงแล้วเดี๋ยวพี่บัวก็คึกค่ะรอสักครู่ ตอนนี้พี่บัวยังไม่คึก
เนี่ย
อีกสักครู่
คือมาหาคนนั่นคนนี้กินกันหลาย
คุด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 
ดูโบดู
คุดคุดผูกสร้าง
โอ้มีร่องรอยการปลูกหญ้าด้วยตรงนี้
โอ้ใครปลูกพ่อใหญ่ตุ้ยปลูกบอก
แม่
อย่างลูกอยู่นั่นล่ะพี่บัว ป้าลูกไส้ห้าวกินอย่างเดียวสักขากิน
ดูดาว
โอ้สนใจเพื่อนเขาในลูก เดี๋ยวมือหลังเอาเครื่องมาตัดโตโตฟางเอา เดี๋ยววันหลังเราใช้เครื่องมาตัดดีกว่าตอฟาง น้องดาวกินอย่างเดียวไม่สนใจไผ่เลยครับ ไม่อัน <laughs> ก้าวขาขึ้นรถมาได้อุ้มขึ้นเด้อบาทนี้ เอิ้นไผเอิ้นไผดาวไปแล้วเด้อเอิ้นไผ แจ็คลูกนี่มีลูกแจ็คคนนี่ ดาวไปเล่นน้ำในพี่บัวไปลูกไป น้ำเลิกบ่อนั่นฟังนั่น เดี๋ยวให้กินต่อเฟี้ยงให้อิ่มจักหน่อยละจะเอาผ้าดาวไปปล่อยน้ำดีกว่า รถไปแล้วรถไปแล้วครับรถไปแล้วครับ
รับโมเมนะฮะโมเมจะมา
แมนบอก รถไปรับโมเม
เป็นท่อกันหมดอ่ะ
อ๋อ เขาถาม
เอาวะ บัวบาน เอาวะลูก
ไม่ใช่รถมาเก็บ เขาถามว่าจะซ้อมขึ้นรถไหมเจริญบอกว่าไม่ได้ซ้อมพาเด็กๆมากินกินตอฟางเหรอเย้พี่บัวมีเสียงแล้วครับ ดาวดาวดาวพี่บัวเรียกแล้วดาว ทางนั้นเพิ่นโสอีหยังกันปะ ดูดูทางนู้นนะคะทางนู้นเขาทำอะไรกัน ทางนู้นเขาทำอะไรกันเนาะ เขาเล่นอะไรกันเนาะดูค่ะมีความสุขมากเด็กๆโอ้ นานๆจะมีโมเมนต์ออกมาเที่ยวทุ่งนาแบบนี้นะคะ ท่องโลกกว้างแต่ลูกชาย เอฟ ซี นี่กินอย่างเดียวค่ะนี่ โอ้สาขากินครับผมกินอย่างเดียวครับ ไปไปเล่นน้ำไปลูกไปไปฟังพุ่นไปเล่นขี้ตมห่อนบ่ ผมไปเล่นน้ำพี่บัวไป
ดำนะครับ แกงหนุนนี่คือ
โอ้กินอย่างเดียวยังไม่อิ่มครับผมยังไม่อิ่มผมยังไม่เล่นนะครับ ไม่ให้ผมกินก่อน คุณไปเล่นน้ำคือพี่ปีไหมลูกคุณ พี่ปีเล่นแล้วเล่นน้ำแล้วเล่นโคลนแล้วดู ลาลาพี่ปีเล่นโคลนแล้วลูกคุณอ่ะ
บ้าน น้องดี อยากมาเล่นกับเพื่อนอยู่นะแต่ว่าไม่กล้า
นอนแดด
ร้อน ร้อนดีๆ
พุ่นพุ่นห่มห่มห่มอันไหนพุ่นห่มบกม่วงแต่ว่ามันเป็นน้ำมาย่างไปบ่ได้
ว่าเดี๋ยวเนี่ยเอาไปล้างไปล้างไม่เลยกระจอดวะ
แมนอยู่
ปล่อยให้หา
ทางนี้ดาวทางพุ่นบัวเด้อค่ะ อ่ะระวังเด้อค่ะ โอ้โหพี่บัวพี่บัวยืนทำอะไรครับ พี่บัวไม่มีเพื่อนเล่นครับพี่บัวกลัวอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำเดี๋ยวพอเล่นมาก่อน เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำ ว้าว โบนัส เอาแย่งกันแล้วไอ้ไอ้ดาวดาว
ขาดเลย
ขาดทุนแล้ว
บักดาว
ก็เห็นขนมแน่นอน มาให้ผมกินผมก็ดึงไว้ตัว ดาวญาติขนมแล้ว พุ่นเจ้าของหน้าเขามาแล้วเขาบอกว่าให้ลงหน้าพุ่นเห็นมา
ยังไปลงหน้าบ่
ว้าเจ้าของหน้าเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาให้ลงหน้าพุ่นแม่
โอ้ยหลายคนอยู่ได้นี่หลายคนอยู่ได้ ไปนั่งไหม
เจ้าของเพิ่นมาให้ลงหน้าเห็นบ่นั่น
ใครบอก หลายคนอยู่ได้นี่ นาผม
อุ้มบุญกินหลายกูมูอุ้มบุญเสียค่าปรับ
หลายคนอยู่ได้นี่มาผู้เดียวบ่
<laughs> กลัวดาวกลัวพี่บัวก่อนดีไหม ก็บอกว่ากลัวดาวกลัวพี่บัวก่อนดีไหม ไหน
น่าเห็นบ่ไปห่มพุ่น
ไปไปเล่นน้ำไปไป อย่าลืมนะคะคลิปวิดีโอหน้าน้องดาวจะเล่นน้ำกับพี่บัวกับพี่ปีใหม่นะคะกับเดอะแก๊งของเราอย่าลืมไป กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะกันยังว่าย่านดาวน่ะย่านบัวบานดีกว่า มันนักเล่นไดดึงกระเป๋าขาดแล้วนั่น
โยนมาเลยโยนมาเลย
ปะปะจิล่ะ ขอบคุณค่ะ